สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแป๊ะ ชัยยศทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเล่าเรื่องเสือตุ้มต่อนะฮะ เป็นคลิปที่สอง แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของเสือตุ้มเนี่ย อยากพูดถึงเรื่องคลิปที่แล้วหน่อย เพราะว่าเห็นมีแฟนคลับ เอฟ ซี นะติติงมา ไม่ได้ติติงละคือคอมเมนต์มาว่าเสียงมันเบา <coughs> มีบางช่วงที่เสียงเบา สาเหตุที่เสียงเบาก็เพราะว่า สุขภาพผมเนี่ยไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยมีแรง มันกินข้าวไม่ค่อยได้ แล้วก็พอลาผมมานั่งอัดคลิปเนี่ย จะสังเกตว่าผมจะมืออุดหูบ่อยๆ คือในหูเนี่ยมันจะอื้อ อื้อ แล้วพอเราพูดเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราพูดแรงหรือว่าพูดเบา พูดหนักขนาดไหน เพราะมันจะก้อง ก้องอยู่ในหัวสมองแล้วเนี่ย ก้องบึ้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 ง ทำให้เรากะเกณฑ์ไม่ถูกว่าเราพูดเบาแค่ไหน พูดแรงแค่ไหน เพราะนั้นก็เรียนตรงนี้ให้ให้แฟนคลับทุกคนทราบ ว่าสาเหตุที่เสียงมันเบา มันเป็นมาจากสาเหตุนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้ทานข้าวไม่ค่อยได้ พยายามไปวันหยุดก็พยายามไปเที่ยวหาที่โปร่งๆหาอากาศดีๆ ตามที่ดีๆ หายใจ <laughs> ก็บอกแล้วว่ามันเป็นช่วงบั้นปลายนะครับ บั้นปลายของผม ซึ่งก็จำอะไรได้เท่าที่จำได้ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าไว้ให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ เพราะว่าคลิปที่ลงไปใน YouTube เนี่ย มันก็คงแฝงอยู่อีกนาน เป็นเป็นปีๆนะครับ ใครใครที่มาทีหลังก็ยังสามารถที่จะไปหาดูได้นะ ทีนี้มาคุยเรื่องของพี่ตุ้ม เสือตุ้ม เสืออเนก กันอีกครั้งหนึ่ง คือเสืออเนกเนี่ย เสือตุ้มเนี่ย หลังจากที่เขาโดดรถไฟมากับตี๋ใหญ่ หลายคนก็สงสัย เป็นปริศนาว่าโดดลงมาได้ยังไงในสภาพแบบนั้น ก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องจริง ตัวผมเองเนี่ยผมเป็น เป็นน้องซึ่งซึ่งเคยคุกคีเขาอยู่ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็พยายาม พยายามไปออดอ้อน <laughs> ให้เขาเล่า โอโลมปฏิโลมทุกทางแหละเพื่อที่ให้เขาพูด เพราะว่าผมรู้ว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยต้องการอยากจะรู้ ผมเองผมก็ต้องการอยากจะรู้ ว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ก็พยายามอ้อนวอนเขาว่า ผมเป็นน้องพี่พี่ก็เห็นผมมาตั้งแต่เด็ก รักเอ็นดูมาตั้งแต่เด็ก เล่าให้ฟังหน่อยเถอะ แฟนคลับผมอยากรู้ เรื่องของพี่มันก็เป็นเรื่องที่เก่าแก่เป็นตำนานไปแล้ว เป็นเรื่องซึ่ง <coughs> ใครๆก็เอามาทำกัน เล่าขานเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับ เด็กๆรุ่นหลังๆ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี <laughs> แกก็ส่ายหัวบอกว่าไม่อยาก ไม่อยากพูด เพราะว่า ผมก็ถามว่าทำไม ทำไมถึงไม่อยากพูด เป็นเพราะอะไรกลัวอะไร แกบอกว่า มันเกี่ยวพันกันเยอะ ก็เลยไม่อยากพูดเรื่องนี้ โอเคครับ ไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่พูดเพราะว่าถ้าพูดไม่ได้ก็คงจะไป แค่ให้แกพูดก็คงแกก็คงไม่พูดหรอก ทีนี้ผมก็เลยเลยถามแกว่าแล้วหลังจากโดดลงมาแล้วเนี่ยเอาไม่เอาตอนโดด ตอนโดดเนี่ยไม่ถาม ไม่พูด ว่าโดดกันมายังไงลักษณะไหนอะไรยังไง มีวิธีการอะไรหรือมันจะ มีอะไรแอบแฝงอยู่ก็คือไม่พูดเรื่องเดิมโดด จะพูดถึงว่าตอนเขาโดดออกมาแล้ว โดดออกจากรถไฟมาแล้วเนี่ย พี่ไปทำอะไร เขาก็บอกว่าเดินบุกไปในนาข้าว มืดๆแล้วก็ไปเจอบ้านคน ก็เข้าไปที่บ้านชาวบ้านนั่นแหละ ไปขอยืมเครื่องมือช่างเขาเขามีเครื่องมือช่างพวก เลื่อยพวก แจเลื่อนพวกอะไรพวกเนี้ยค้อนแค้นอะไรนี่แหละก็ไปยืมมางัดมาง้างตวน ซึ่งตัวเนี้ย ที่ติด ขาผู้ต้องขังเนี่ยเวลามันติดอยู่สมัยนี้เขาออกติดอย่างนี้เลย สมัยก่อนเขาจะตีเหลื่อมไปอย่างนี้ปลายเหลื่อมทับกันอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยงัดง่าย แค่เอาเอาด้ามช้อนส้อมเอาด้ามช้อนที่สแตนเลสแข็งๆเนี่ยแย่เข้าไปฝนปลายให้แหลมแล้วก็แย่เข้าไป แบนๆเงี้ยแล้วก็ พลิกให้มันตั้งขึ้น มันก็จะมีช่อง ช่องระหว่าง ระหว่างหัวหัววงแหวนนะ ก็จะหาอะไรคล้อง แล้วก็คล้องอันล่างแล้วก็ดึง ง้างออกพอมันง้างออกไปสักประมาณสัก แค่เนี้ย มันก็จะหลุดออกจากส้นได้แล้ว ส้นเท้านะ เพราะว่าตัวนี้มันจะตีไว้เวลาเราลูดลงไปสุดเนี่ยมันก็จะติดข้อเท้าติดตรงส้นเท้าเนี่ยมันออกไม่ได้ ก็ง้างออกอีกหน่อยมันก็จะหลุด ไม่หลุดก็หาสบู่ทา ดันพรวดเดียวก็หลุด แต่ว่าตอนที่ พี่ตุ้มโดดกับตีใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวตีลักษณะไหน จะตีลักษณะนี้หรือว่าเชื่อมออกลักษณะนี้แต่สมัยนั้นน่าจะตีอย่างนี้ สมัยนั้นยังไม่เชื่อม เพราะตอนนั้นผมยังไม่เข้าคุกผมเข้าคุกไปแล้วก็ยังตีอยู่แบบนี้อยู่ ง้างง่ายมาก คือแทบจะไม่ต้องหาเครื่องมืออะไรเลยใช้ผ้า คล้องหัวสองหัวแล้วก็ดึง ดึงให้มันง้างออกไปสักประมาณสักแค่นี้ ก็ลูดออก สบายมาก ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ ผู้ต้องขังที่เคยใส่ตัวจะรู้ ใส่ตัวนี่มันยากอยู่อย่างเดียวคือใส่กางเกง ใส่กางเกงเข้าถอดกางเกงออกเนี่ยใส่ยากเพราะว่าพอเราเราสวมไปแล้วมันก็จะไปติดที่เป้า เพราะฉะนั้นเวลาจะใส่กางเกงก็จะต้อง กลับตะเข็บออกแล้วก็พับมาเป็นซีกเดียวแล้วก็เอากางเกงใส่ให้มันเป็นขาเดียว แล้วก็สวมไปแล้วก็ลอดวงแหวนแล้วก็ไปฟั่ม ค่อมหัวเท้า แล้วก็ลูดมาตามเส้นโซ่แล้วก็มาค่อมข้างนี้ แล้วถึงจะดึงขึ้นมาได้ คนที่ไม่เคยใส่ตัวจะไม่รู้ว่า ถอดแบบไหนใส่แบบไหน ผมพูดนี่ก็ยังนึกภาพไม่ออกถ้าคนไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับ เขาบอกว่าเขาเข้าไปที่บ้านชาวบ้านนี่แหละแล้วก็ไปขอ เครื่องไม้เครื่องมือมาง้างตวน แล้วก็ เดินทางหนี กลับมาได้ พอกลับมาเนี่ยเขาก็ แยกกัน แยกกันไปที่ ตุ้มน่าจะไปทางภาคตะวันออก ใหญ่ก็กลับเข้ามากรุงเทพ เข้ามาแล้วก็มาปล้นแช่ไห่นั่นแหละที่ว่ามาโดนยิง แต่บ้านหลังเนี้ย หลังจากนั้นเนี่ย บ้านหลังที่ ตี๋ใหญ่กับพี่ตุ้มเข้าไปถอดตัวเนี่ย เขาบอกว่า พี่ตี๋ใหญ่เนี่ย นำ นำเงินกลับไปให้ที่บ้านเนี้ย อาจจะมีทองด้วยก็ได้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ยืนยัน แต่เขาบอกว่านำกลับไปให้เป็นการแบบว่าทดแทนที่ช่วยเหลือ ก็ไม่รู้เท่าไหร่ ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่า ตี๋ใหญ่ในส่วนใหญ่เขาจะ ถ้าใครที่ช่วยเหลือเขาก็จะมีสิ่งตอบแทน ไม่เงินก็ทอง ก็จะต้องมีให้ หลังจากนั้นเขาก็หายเงียบไปเลย ส่วนตี๋ใหญ่ก็มาปล้นแค่หายต่อ แล้วก็มาโดนยิง พี่ตุ้มก็หายออกไปทางภาคตะวันออก อยู่ทางระยอง แล้วก็ เลิกล้างกันไปจนตี๋ใหญ่ถูกยิงตาย พี่ตุ้มก็ หมดคดีฟาร์ม ถึงได้กลับเข้ามาอยู่ ที่ในกรุงเทพอีก เขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดเรื่องนี้ ให้ทำอะไรก็ได้ที่เขาทำได้เขาก็ยินดีทำให้แต่ว่า ให้เขาพูดเรื่องนี้เขาไม่อยากพูดแล้ว คือการทำ YouTube เนี่ยมันก็ มีข้อจำกัดหลายอย่างบางคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเป็น เอฟ ซี เนี่ย ก็อยากจะรู้ไอ้นู่นอยากจะรู้นี่ไปหาคนนู้นหน่อยสิครับไปหาคนนี้หน่อยสิครับ ก็คือ เชียร์ให้ผมไปเชียร์ให้ผมไป ออกแนวความคิดให้ <coughs> ผมว่าขอบคุณนะครับ ที่แนะนำกันมาแต่ว่าบางอย่างเนี่ย เราทำไม่ได้จริงๆเพราะการทำ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งทำเฉยๆตามสบายตามใจชอบไม่ได้ หนึ่งเราต้องอยู่ในกฎของ YouTube YouTube มีข้อจำกัดเยอะมาก พูดหยาบ พูดชี้นำเด็ก มีอาวุธ แค่ลงรูปอาวุธก็ไม่ได้แหละ ไม่ผ่าน เขาไม่ให้ผ่าน เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างไม่ดีกับเยาวชน เขาก็จะไม่ คือถ้าเราอัดคลิปไปแล้วแล้วไม่ผ่านเนี่ย มันก็คือเสียเวลาเราต้องมาทำใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาเราอัดคลิปเราก็จะพยายามทุกอย่างที่จะให้มันมันสมบูรณ์ทีเดียว นอกจากกฎของ YouTube แล้วก็ยังมีกฎของสื่อมวลชนอีก อย่างเราเป็นสื่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะพูดอะไรตามใจเราได้ บางครั้งก็ต้องพูดอ้อมๆเอา อย่างที่ผมพูด บางคน เอฟ ซี บางคนบอก เอ้พี่แป๊ะพูดไม่กระจ่างเลย พูดไม่เคลียร์ คือให้ชี้โป้งฟันธงลงไปเนี่ย บางครั้งเราพูดไม่ได้หรอก เพราะว่า หนึ่ง กระเทือนองค์กรเนี่ยใครกล้ามั่งอะ ถ้ามานั่งพูดอย่างผมเนี่ย แล้วก็ไปด่าตำรวจหรือว่าไปด่าองค์กรอะไรเขาสักอย่างที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ย เขาก็อาจจะฟ้องร้องเอา เพราะว่าเราไปพาดพิงเขาในทางเสียหาย พอเอาเรื่องขึ้นมาหลักฐานพยานอะไรเราก็มีเป็นเรื่องเล่า ซึ่งเล่ากันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเงี้ย เราไปอ้างก็อ้างไม่ได้ เพราะว่าแต่เราไปก้าวก่ายองค์กรจนทำให้เขาเสียหายเนี่ย เขาก็จะเล่นงานเรา หรือว่าพาดพิงตัวบุคคล เช่น เอ่ยชื่อ เอ่ยนามสกุลในทางที่ไม่ดี อย่างเงี้ย เขาก็ดูเขาก็ไม่พอใจ ก็เหมือนเรา ถ้าใครมาพูดเรื่องเราในทางที่ไม่ดี เราก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ข้อจำกัดมันมาก มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับคนนั่งดู เอฟ ซี นะนั่งดู เฉยๆ อยากจะได้นู่นอยากได้นี่ ผมก็พยายามเต็มที่เท่าที่ เท่าที่ความสามารถมี แล้วก็ข้อจำกัดมันไม่ มันไม่จำกัดเรา ถ้ามันอยู่ในข้อจำกัดจริงๆ เราก็ทำไม่ได้ ผมก็จะต้องบอกว่าไปดูแล้วใช้วิจารณญาณเอา ใช้ปัญญาใช้สติใช้สมองวิเคราะห์เอาเอง ว่าผมหมายถึงอะไร คือพูดตรงๆคงพูดไม่ได้ <laughs> นะครับ คนที่ ที่ดูได้โปรดเข้าใจ หลายคนเข้าใจ เอฟ ซี หลายคนเข้าใจ ผมก็ขอบคุณด้วยที่เข้าใจนะครับ ว่าบางคนเขาบอกแค่นี้ก็พอแล้ว ได้รู้แค่นี้ก็โอเค ก็พอแล้ว อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องราวของพี่ตุ้มที่โดดรถไฟมากับตี๋ใหญ่เนี่ย มันเป็นปริศนาอยู่ อย่าไปไปคาดเดาอย่าไปอะไรในทางที่ไม่ดีหรือว่าจะไปคิดได้คิดนะคิดได้นะครับอย่าแต่ว่าอย่าไป พาดพิงไปพูดถึง ในทางที่ไม่ดีมันจะ ไม่ดีเพราะว่าวันหนึ่งเรื่องจริงมันต้องกระจ่าง ผมเชื่องั้นนะ เพราะวันหนึ่งเรื่องจริงมันจะต้องกระจ่าง มันต้องต้อง สดใสซาบซ่า ต้องรอดูกันต่อไป ผมก็จะพยายาม พยายามเรื่อยๆล่ะค่อยๆแงะทีละนิดทีละหน่อยทีละอย่าง ครับ เรื่องราวของชีวิตพวกนี้คนพวกนี้เพราะว่า ถือว่ามันเป็นตำนานที่คนอยากจะรู้ สร้างตำนานเอาไว้ใครๆก็อยากจะรู้ให้ตลอดอยากจะรู้เรื่องจริง บางคนดูละคร <laughs> แล้วก็เอามาถามผมละครผมไม่ดูนะครับชูรสมันเยอะ กินแล้วมัน <laughs> เขาก็ใส่มันเป็นมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ ละครก็ดีนักเขียนก็ดีที่เขาเขียนเรื่องเนี่ย เขาจะต้องใส่สีสันลงไปผมเคยเป็นนักเขียนมาก่อนผมรู้ว่าจะจะต้องหว่านล้อมอารมณ์คนด้วยข้อเขียนด้วยอารมณ์ด้วยคารมแบบไหนเขาถึงจะมองเห็นภาพเขาถึงจะ เห็นเห็นคล้อยไปกับเราอันนี้เป็นเรื่องของการเขียนเป็นเรื่องของการสร้างภาพยนตร์นะครับก็อย่าไปจริงจังกับมันมากเรื่องจริงๆของคนเนี่ย มันก็เหมือนชีวิตคนทั่วไป เหมือนคุณเหมือนผมเหมือนใครๆทั่วไปนี่แหละอาจจะผิดแผกแตกต่างกันในอาชีพหรือว่าพฤติกรรม หรือว่ายุคสมัย ครับมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปคนละแบบคนละรูปเพราะฉะนั้น อย่าเอา ละครมาเปรียบเทียบอย่าเอาหนังสือมาเปรียบเทียบนะครับอย่างหนังสือเนี่ยที่เขาเขียนเรื่องในคุกเนี่ย ถ้าเขียนกันจริงๆอ่ะ มันก็คือ <laughs> ตื่นเช้าเปิดขังล้างหน้ากินข้าวทำงาน เที่ยงพัก บ่ายทำงานต่อเลิกจากทำงานอาบน้ำกินข้าวขึ้นห้องมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยทั้งกับปีสี่ก็ชาติอ่ะแล้วมันจะเอาความอร่อยตรงไหนมา เขาก็จะเป็นจะต้องเขียนให้มัน มีนู่นมีนี่เข้ามาปะปนในชีวิต พื้นๆของนักโทษที่มันเป็นอยู่อ่ะเขาก็จะเสริมตรงนู้นเข้าไปเสริมตรงนี้เข้าไปเพื่อให้มันดูตื่นเต้นเร้าใจ นะครับ แต่ผมไม่ใช่นักเขียนผมไม่ใช่นักสร้างภาพยนตร์ ผมเป็นแค่ ไม่ใช่นักพูดด้วยเป็นแค่คนพูด ก็พูดพูดจากความจำ ไม่ได้พูดจากเรื่องราวที่เราเขียนมา หรือว่าเราพอพอดเรื่องขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่พอดผมไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นน่ะผมพูดสดๆพูดตามตามสมองที่คิดที่จำได้เนี่ยก็ พูดไปทุกคลิปอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ จริง ที่ผมเคยเห็นผมก็จะบอกว่าใช่ อันนี้ใช่ผมเห็นผมอยู่ด้วยไอ้เรื่องที่ไม่ใช่ผมก็จะบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่ยืนยัน ไม่ยืนยันความจริงเพราะว่าผมฟังเข้ามาอีกทีหนึ่ง ไม่ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงขนาดไหนอันนี้คือ สไตล์ของผม ที่เอาเรื่องพี่ตุ้มมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่องคือพี่ตุ้มเนี่ยไม่มีใคร ได้รู้ เรื่องราวเรื่อง ส่วนตัวของแก character ของแกมากนัก คือ คนที่ทำเรื่องตี๋ใหญ่ส่วนมากก็จะทำตี๋ใหญ่ปล้นตี๋ใหญ่ปล้นก็ไม่รู้ปล้นเยอะแยะไปหมด แต่ว่า character ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้คลุกคลีอย่างผม ผมคลุกคลีผมถึงได้แยกออกว่าเสือถังเป็นคนแบบนี้ เสือตุ้มเป็นคนแบบนี้ ตี๋ใหญ่เป็นคนแบบนี้ ผมแยกออกเพราะว่าผมคลุกคลีอยู่กับเขา เพราะฉะนั้นเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันก็คือเรื่องจริงที่เราเห็นมา แล้วตำนานตัวเนี้ย มันจะค่อยๆหมดไป ค่อยๆหมดไปกับ อายุขัยของผมนี่แหละ คือผมหมด หมดแรงหมด ปัญญาเมื่อไหร่ผมก็หยุดพูด เมื่อผมหยุดพูดเรื่องราวพวกนี้ก็จบผมเชื่อว่าหมดยุคผมแล้วจบไม่มีใครรู้ จริงมากเท่านี้แหละ แล้วก็ได้นำมาฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนคลับเอาไว้ให้ดู ขอบคุณที่ว่าติดตามกันมา ตลอดนี่ผมก็ทำ YouTube มาได้ประมาณสัก ปีหนึ่งได้แล้วได้ปีแล้วล่ะชนปีแล้ว แฟนคลับฟันแท้ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ สามสี่พันคน จากที่ดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ เดี๋ยวนี้ก็ ถดถอย เหลือแต่คนที่ดูเนื้อหาจริงๆเนื้อหาสาระจริงๆคนที่ชอบดูแบบ ความอลังการ เหมือนกับ ท่านผู้มีตัวหนังสือขึ้นมีนู่นมีนี่แล้วก็ ตรงนั้นเขาก็ไม่อาจจะไม่ดูแล้ว หายไปหมด ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้ทำเพื่อ เพื่อใครผมทำเป็นสาธารณะ เพราะว่าใครอยากจะดูใครอยากจะ หาความรู้เอาไปเป็น ประสบการณ์เป็นอุทาหรณ์ไปดัดแปลงใช้ในเรื่องในชีวิตประจำวัน ในชีวิตทั่วๆไป ได้ดี จากมันสมองที่ ผมเอามาถ่ายทอดก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ ต่อจากนี้ก็คงจะบางทีผมไปเที่ยวบ้างไปอะไรบ้างผมก็จะถ่ายมา ตามสถานที่ต่างๆเอามาให้ดูบ้างมีเวลาก็จะมานั่งทำคลิปมานั่งคุยแบบนี้ให้ฟังนะครับนึกอะไรได้นึกเรื่องราวอะไรได้ของใครได้ก็ อาจารย์มาทำให้ดูจะมาพูดให้ฟัง นะครับ ก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของแป๊ะ ชัยยศทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีชีวิตที่ มีความสุข ไม่ประสบกับปัญหาอะไรที่มันคับข้องใจ ครับ คิดจะทำการสิ่งใดถ้ามันไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับสวัสดีครับ